อยากเรียนค่ะ แต่อายุ ห้าสิบสี่ แล้วจะทำได้ไหม ประโยคนี้คือแบบว่าเป็นประโยคเดียวกันกับพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่วาดค่ะ เมื่อประมาณตอนเดือนกันยาที่ผ่านมานะ คือเขาก็แบบอารมณ์มาแบบนี้เลยทักมาแล้วก็บอกว่าพี่อายุ ห้าสิบเจ็ด พี่ on โซเชียลมากนะน้องบอกไว้ก่อนพี่จะทำได้ไหมคำตอบนี้คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือตัวเขาเองนะคะ ซึ่งพี่วาดเองเขาก็เลยลองเข้าไปเรียนฟรีเรียนออนไลน์ดูนะ ใช้เวลาเรียนประมาณ สอง ชั่วโมง เราอะมีหน้าที่ในการมาช่วยเขาทำการตลาดช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลด เป็นการที่เราอะแนะนำร้านค้า ซึ่งร้านค้าเนี้ยค่ะเขาก็จะขายอาหารเสริมสกินแคร์ความสวยความงามสินค้าแม่เด็กและเครื่องสำอางนั่นเองนะพี่วาดเองอะค่ะ ไปเรียนปุ๊บเนี่ย ยี่สิบห้า วันผ่านไปค่ะพี่วาดค่ะฟาดค่าคอมไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทค่ะ ก็โดยที่เขาไม่ต้องสต็อกของแต่เราอะรู้สึกถึงความแบบ กระชุ่มกระชวยจิตใจมีชีวิตชีวาของเขาอะคือก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็แบบว่าเอออยู่บ้านลูกส่งเงินมาให้ใช้อะไรเงี้ยไม่ได้ทำงานอะไร แล้วก็มีปัญหาคือมีปัญหาสุขภาพเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยชีวิตวนลูปประมาณเนี้ยล่าสุดบอกลูกเขาว่าไม่ต้องส่งเงินมาให้แม่นะแม่แบบหาตังค์เป็นแล้วอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปลองเรียนรู้ด้วยตัวเองดูจ้า หลายคนน่ะที่ถามมานะคะว่าเขาเรียนฟรีเรียนออนไลน์ก็ตรงไหนนะพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะคะว่าอยากเรียนนะเดี๋ยวจะทยอยนะคะตอบคอมเมนต์ไปให้